อ้าวนิ่ม โอ้ โตลูกคือมีแต่เลือดป่ะนี่ เนมเป็นตุ่มเป็นต่อเลือดอยู่ข้างหูนะคะบวมๆขึ้นเห็นบ่ข้างก่อนที่เคยแตกออก ข้างนี้ก็บวมขึ้นอีกแต่ว่าจำบ่ได้ว่าข้างเดียวกันบ่ ก็แตกออกค่ะ หน้าเนมบวมเลยค่ะ เขาแตกออก สิโทรเว้าให้หมอฟังว่าจั่งใดเนาะบัดนี้ เจ็บไหมเนมแต่ว่าเขาสดชื่นค่ะเขากับทอยๆเลียเลียออก เข้าบ้านมาลูกมาเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้มา ไปลูก เข้าไปบ้านเนมด้วยเดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำให้นะคะ โอ้ดีตัวลูกมันก็เศร้าบวมมันก็เศร้าเจ็บเนาะ มันแตกออกแล้วมันจะหาย ขึ้นบ้านไปบ่ลูก ขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้งเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำให้ เอ้ยเก่งลูกข่อยเก่งเก่ง อาบน้ำให้พี่เนมก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ล้างเลือดออกก่อน ก้อนเนื้อหนูแตกนะลูก ไม่ไปโดนอะไรมาใช่ไหมไม่มีแผลอย่างอื่น มันจะก้อนเนื้ออยู่ตรงหู อายุหลายสู่ แข็งแรง ขนร่วงเบิดแหละ จำฟูหมาหมด มาหาแม่นะ นั่งลง ดูเองค่ะ ก่อนหนึ่งอยู่ก้นอยู่ได้นี่ เช็คมือได้ละสิแตกอีก แตกแล้วหายแตกแล้วหายแข็งแรงด้วยลูก ไม่ไปอย่าเพิ่งไป นั่งลงก่อน โอ้ก็สิบ่ได้ยินหยังเลยได้ยังนอน ไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหมเนม อีกกี่ครั้ง ตอนนี้ก้อนเลือดที่หูน้องมันยังแตกอีกนะคะ บวมขึ้นมาเต็มที่แล้วก็แตกออก น้องเขาก็เลยสดชื่น ตอนบวมก็คงเจ็บนะลูกเนาะ แต่พอแตกแล้วก็สบายเนาะ อืม สบายแล้วค่ะ เนมสบายแล้วค่ะ อ๋อ เหมือนกับว่า เออแต่ก็ดี เหมือนก้อนเลือดเขานี่โดนอะไรบาดสักอย่าง สังกะสีหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้ว เดี๋ยวแม่จะล้างตรงนี้เสร็จ ก็จะเช็ดตัวให้พี่เนมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ ฮัลโหลอยู่ไหน ฮัลโหลอยู่ในนี่เลยคะ มา มาแม่เช็ดตัวให้ หมอก็เช็ดให้พี่เนมแล้วค่ะ นี่ พี่เนมเป็นแผลตรงนี้นะคะ มันแตก แผลตรงนี้แตก เป็นก้อน แม่บีบให้เลือดออกมันก็ไม่ออกนะคะ มันเป็นก้อนเนื้อ นี่พี่เนม พี่เนมคนสวยของแม่ อืม แพง ขอบคุณแม่บ่ลูก ขอบคุณแม่บ่ลูกเอ้ย แม่ก็หัวว่าหนูตัวเหม็น หนูไม่สะอาด แต่แม่ก็รักเนาะ มันหักเนี่ยเด็เนาะ มันเฮ็ดจังไดมันหัก มันหัก ผู้หายก็หัก ในเลี้ยงแล้วก็หัก อุ้ย แม่อุตส่าห์เฮ็ดคิ้วมางามๆว่าสิบ่ให้เหงื่อออก <laughs> นี่ อ้าว น้ำเต็มเลย เดี๋ยวเด้อ ทายาให้พี่เนมก่อนนะคะ เนมเดี๋ยวแม่เช็ด แม่เช็ดแผลให้นะลูก อืม จะได้สะอาดเนาะ เช็ดแผลจะได้สะอาด ที่จริงต้องเช็ดรอบๆแผล แต่ว่าแม่ตัดสินใจ เช็ดเข้าไปในแผลเลยลูก พี่เนม เป็นเลือดสดค่ะ สะอาดแล้ว เดี๋ยวแม่ก็อันนี้ลูกอะ นอนขานี่เด้อ นอนลงเดี๋ยวแม่เช็ดให้อีก แม่ไปปิดน้ำก่อน